โอ้ย โอ้ยละหนอ เดือนเอ้ยเดือนสิบเอ็ดหัวลมตองเดือนสิบสองหัวลมสา ออกพรรษาลาพระเจ้า มาแล้ว แม่ลากฐินมาแล้ว แม่ลากฐินสายฝนลินเอ้ย เอ้ย นา แล้วมาที่ได้ก้าวเรื่องในวันออกพรรษาศาสนาพระโคดมแต่เนิ่นนานกี่สองพันปีมาแล้วไปไปห้าร้อยกว่า โอ้ยนอคนชั่วกลับเกิดขึ้นไหลลุ่นกว่าผู้ดีเดือนสิบเอ็ดมองนี้เพิ่นเอิ้นว่าวันเพ็ญออกพรรษาลาองค์พุทธคุณจอมเจ้าหลังปวารณาเข้าพรรษาบ่ได้เปลี่ยนบ่ได้ค้าขาดเคลื่อนไปมุมว่าคำคืนขั้นหากมีเรื่องให้พักไว้ก่อนสัตหา นี่ละของของพระอยู่ประจำแรงเศร้า ภิกษุสงฆ์พากันเข้าพรรษาประจำที่ เอ้ยนอคือแต่ปางก่อนกี้สมัยเจ้านอพุทโธ มีพระสงฆ์หมู่หนึ่งนั้นเดินอยู่บ่มีหยุด ฤดูการทำนาให้สวนล้วนหัวเลยเราบัญญัติไว้ฤดูฝนเข้าวานนิมนต์สงฆ์หมู่ทานประจำมองวัดว่าได้สามเดือนแล้วเมป้าจังค่อยออกพรรษาได้บำเพ็ญภาวนาบ่ได้ไปใส่แท้เดือนสิบเอ็ดเพ่งแจ้งจึงเด้งยานได้ปล่อย นอฤดูฝนหนักคอยหนาวจ่อยสิคอยมาอีกกับเข้าหนึ่งนั้นองค์เอกพระโคดมได้ไปจำพรรษาอยู่ดาวดึงสั้นพุทธบิดานั้นพระบิดาประทับอยู่แสดงธรรมที่ทูสองท่านพ่อแม่ฟัง ไปส่งเน่าอยู่ยังเทวโลกแดนสวงเดือนสิบเอ็ดพ่อเพ่งกระเต่าลงมาไต่ เสด็จบันไดแก้วบันไดเงินทองแทงเอ้ยนอมาจากพรหมโลกแจ้งแสดงเรื่องเรื่องประธรรมเสด็จมาจากกรรมเทวโลกเทโวเสียงไสโยโหหับส่งทางพระองค์ท้ายซุ่มหมู่เทวดาภายดอกตามลงมาส่ง นอ นอมนุษย์โลกอยู่ทรงทางพี่พวกหมู่เฮาได้เตรียมข้าวตอกต้มขนมห่อเตรียมหาใส่บาตรองค์เทวาดอกหมู่เทโวเจ้า ลงมานำผู้โทเงาฝูงเทโวเสด็จทรงลงมาลูกลุมไตกะวันนี้ดอกดังกันเป็นมาแต่มือนั้นเพิ่นตักบาตรเทโวออกพรรษาลาสงนอพระองค์ปางกี้เดือนสิบเอ็ดเพ่งนี้ดอกผีสางนางป่าเทวดาอยู่ดาวก็มาเยี่ยมมนุษย์คนไผกระแตกจนจนมนุษย์โลกหรือผีพ่อรานีอินพรมดอกหมูยมถวยไทยโลกยินดียินได้ไผมันสมซื่นหกหมื่นโลกขาถาดทวงสวงสันดอกซื่นแซวสิบเอ็ดเพ่งนี้แล้วพญานาคนาคาหุด จุดบังไฟในขุงบอกคนเฮาพร้อมฝูงนาคาพญานอมจุดบังไฟมาฝากพญานาคเพิ่นเอิ้นอยู่ในน้ำเมขุง เมืองหนองคายซาปงปงเศร้าลูกตะลึงเงึดพ้นพิสัยบึงการดอกวางลำท่านหล่นฝูงหมู่คนเหนือใต้ลามไหลไปยาวยาว โอ้ยนอสะพานใหม่ไทยลาวมิตรภาพเกิดแล้วรถไฟใหญ่ข้ามฝั่งลาว บ่ท่านเห็นไก่ฟ้าวไปเบิ่งลำโขงเดือนสิบเอ็ดเพ่งพ่ออยู่หนองคายบ้านห้อยพระโคดมทานพุทโธเฮาสืบต่อ เดือนสิบเอ็ดกะจังพ่อนอสาเทสู้สู้ปีเดือนสิบเอ็ดมองนี้คือวันออกพรรษาพระสมมาโคดมเทศนาสอนซีออกพรรษาปีนี้สิมีบุญกฐินบ่โอ้ยนอหาท้องเปลี่ยนไว้แล้วบ่มารับให้ซอยงานออกพรรษานี่ท่านอย่าลืมซื้อท้องแปนคนในแดนอีสานเฮาฝากซื้อท้องแปนไว้ขั้นมีงานนี่ไปใส่อยู่ทางไกลน้องบ่ว่าถือกระตาหมากจันมาลำให้ค่าบ่แพงบ่ว่าฝนว่าแรงว่าตั้งแต่ไปหาออกพรรษาอย่าลืมนางอีแม่เอ้ยนอปีนี้ออกพรรษาละเด้อพี่ไปทำบุญตักบาตรเทโวหยาดน้ำให้ จงฟังไว้ แม่นละสู่คนจงฟังไว้ แม่นละสู่คน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย นอ
โอ้ย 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 เดือนสิบเอ็ดหัวล้มตองเดือนสิบสองล้มตองยาว ปูปลาหอยล่าปลาเข่าลงหาน้ำแม่นเทียนวังขังในสวง โอ้ย โอ้ยละนาง เออเดือนสิบเอ็ดเพ่งสิ้นพรรษาครบไตรมาสออกพรรษาลาพระเจ้าล้อมทองเบิกสวัยในตอนนั้นวันเพ็ญสิบห้าคำจากหัวขาวหัวดำถือเขาตอกดอกไม้บูชาไทยดอกแห่เทียนเวียนทักษิณสามครั้งเสียงกองดังของมุง ตึง มุง ตึง มุงนุ่งผ้าไหมใส่สลงผู้สาวเยยดอกเบาเสียง ไอ้ทิศเทียงเสียงจันน้อยสิกออกมาแต่ปีก่อนสาบังอ่อนดำพรป้ากันถือดอกไม้ เทียนพร้อมเจ้าแห่แหน พุทธบริษัทแน่นในศาลาคุ้มควงสาวสำเล็กเบาสำน้อยหัวยิ้มเขาใส่กันสารพันพากันลองประชันกันเจ้าเนื่องนี้ประเพณีจารีตไว้ของเขาแต่ปฐมพากันส้มตำทองลำของบังไฟนาจากหนองคายล่องสู่ไต่พ้นพิสัยปากคาดมีดวงไฟประหลาดผุดขึ้นมาจากน้ำโกนทองดอกแม่ของขึ้นน้อยหลายเป็นมองมองหายวับอวสานมุกดาหารดอนตาลปากแสงนาแวงพุ่นบุญบ่หลายบ่เห็นซ้ำบังไฟของพญานาคมาจากไต่แผ่นพื้นเมืองกวางดอกยานไก่ปรากฏมาจากไต้บังใหญ่บาดาลนาคถวายโพธิญาณศาสดาลอเป็นเขานาคเขาศรัทธาเจ้าสัพพัญญูองค์พระบาทนาคราชเขาศรัทธากราบไฟบูชาทานดอกสู้ปีเริ่มแต่ขึ้นสิบสี่สิบห้าคำแรมหนึ่งคำเดือนสิบเอ็ดเล่ากับไทยไผ่นอเห็ดตังกระซ้ำกันสอบางคนอเอเนนแสนทวีล้นหลังนั่งอยู่ตามริมฝั่งน้ำไปเที่ยวดอกเบิงส้ม สองฝั่งโขงแตกต้มต้มคนละฝั่งไทยลาวฝรั่งขาวเล่าเจกต่างนานาเสือแสงเหือไฟน้ำมันไตเป็นไปรูปต่างๆแข่งขันกันเป็นบางตำลำของคล้องหอยไข่เส้นให้ดอกเตียวชมถึงมันไตมาดม่อมวันดอกพรรษาวันปวารณาโมพระสงฆ์องค์ทานสังฆทานเตรียมพร้อมทำบุญตักบาตรญาตินำลงสู่พื้นท่านให้ญาติโกหรือเปตัวฝูงเสือซุ้มเขาบ่มีญาติบอกแม่ธรณีนาถทรงผลท่านยืนให้เขานั้นดอกสู้ตนสัตว์เป็นตายมิตรสหายไก่พ้นจากน้อยอบายภูมิซุ่มเป็นทุกข์ให้หายทุกข์ผู้มีสุขให้สุขยิ่งยาจริงจังขังเว้นขอนหมายปองพยาบาทยาอาฆาตมาดลายไม่จองดอกจ้องกำจำเอาธรรมของพระเจ้าในพรหมวิหารสีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสีขอเฮาสีพ้นดอกห่วงเวนวิทเดือนเพ็ญมาแล้วแรมหนึ่งคำเดือนสิบเอ็ดพระสัมมาเสด็จลงจากเตาวดึงฟ้าขึ้นไปจำพรรษาอยู่สวรรค์บนฟ้าโปรดพุทธมารดาทั้งสันฟ้าพรรษาหนึ่งอยู่ชั้นดาวดึงออกพรรษาจากฟ้าเสด็จดันดอกดวนล่องฝูงหมูคงเขียดคายหน่อยใหญ่ไส้หญิงอึงขนึงแซวสะสนันเนืองไปเฝ้าบางคนมีจานเข่าบางคนมีถูบดอกทั้งเขาตอกดอกไม้ บูชาไทยโนโพวันตักบาทเทโวคือมือนี้ทุกทีออกพรรษาพุทธองค์ลงมาจากดาวบาเรงฟ้าเฮาควรบูชาไหววันมงคลสมัยสิบเอ็ดแล่มมือดึงคำให้ควรจำบอกพรรษาควรบูชากาฝ่ายจะลงไว้พระหุ่นหลานพ่อแม่ทุกทุกบ้านพากันจื้อจำจดขันติอดทำไปเพื่อประเพณีไว้ฝูงเล่าไทยได้ย่อน้อมถวายวันอันลำคาวันเวียนเทียนออกพรรษาอย่าปล่อยป่าลาห่างให้สงสางแต่ไฟเดียวเขียวนนใน โอ้โห โอ้โห ละนาม